อย่างแก๊งเฮ้ยอ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ เขาจะไม่มาหาเราก็ได้ คือตอนแรกเราก็มโนไปเองแหละว่าเอ้ยหรือว่าเขาคิดถึงเรา ที่เขาอะเดินมาเคาะห้องพวกเราสองสามครั้งตอนที่พวกเราไลฟ์กันคือเขาอะคิดถึงเราแต่คิดในอีกแง่นึงหรือว่าเขาเหงา หรือว่าจริงๆแล้วพี่เฌอน่าจะเป็นบุคคลขี้เหงาแห่งปี แก๊งภาระพี่เฌอ เรียกว่าภาระได้ไหมนะเราก็ไม่ใช่ว่าแก๊งภาระนะเราเป็น feel แบบ เป็นแก๊งสนุกหนานละกันเฮ้ยจะบอกวิตายแล้วเรื่องนี้ต้องเมาส์แบบว่า ห้ามให้พี่เฌอรู้สัญญากันก่อนว่าเราจะไม่ แท็กหรือบอกพี่เฌอเพราะพี่เฌอเขาเป็นคนที่ไวต่อสื่อโซเชียลมากๆเราสัญญาเกี่ยวกับกันก่อน ถ้าเราพูดเรื่องนี้แล้วเธอห้ามไปบอกเขา เร็ว อย่าเกี่ยวกับกันก่อน อย่าแท็กคุณพี่อย่าแท็กนะ เราขอเมาส์ก่อนคือเราขอพูดว่า แก๊งเรานั้น <laughs> มันความรู้สึกของหนูเองก็ได้อะเป็นความรู้สึกของหนูเองจะไม่พาดพิงถึงใครก็คือ อันนี้เป็นการเมาส์นะแบบเมาส์เลยนะเมาส์แบบ เมาส์จริงจังเมาส์เลยไม่ขอเรียกว่านินทาเพราะนินทามันเป็นการด่าแต่เราไม่ได้ด่าเราเป็นเมาส์ ก็คือ เราสัมผัสได้ว่า จริงๆแล้ว พี่เฌออะขี้เหงา ใช่ไหม คุณต้องรู้สึกเหมือนเราแหละว่าจริงๆพี่เฌอขี้เหงา เขาอยู่หอเขาต้องเหงาแน่ๆเลยเพราะว่าหนูไปอยู่หอมาใช่ปะเจอเขาข้างล่างบ่อยมากที่สุดแบบเจอเขาบ่อยใช่ไหมแล้วก่อนเขาจะขึ้นห้องเนี่ยเขาก็จะมาแวะเวียนมาทักทายเราหน้าโซฟาเราจะมีแก๊งหน้าโซฟาของเราด้วยใช่ปะ ก่อนเขาขึ้นห้องเขากลับมาจากเรียนหรือจะกลับมาจากทำงานเขาก็จะมาทักทายแก๊งหน้าโซฟา แล้วเขาก็จะเงี้ยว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 แล้วเขาก็จะแบบก็จะเงี้ยวเงี้ยวเหมียวเหมียวไปแล้วเขาก็จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมีช่วงนึงที่อยู่ด้วยกันเป็นอาทิตย์เลยใช่ปะ เขาก็จะเป็นบุคคลที่อยู่ข้างล่างตลอดเวลาไม่มีวันไหนที่เขาจะไม่ลงมา แล้วอย่างแก๊งเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยเข้าใจปะอย่างแก๊งเฮ้ยอ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ เขาจะไม่มาหาเราก็ได้ คือตอนแรกเราก็มโนไปเองแหละว่าเอ้ยหรือว่าเขาคิดถึงเรา ที่เขาอะเดินมาเคาะห้องพวกเราสองสามครั้งตอนที่พวกเราไลฟ์กันคือเขาอะคิดถึงเราเขาอยากจะมาร่วมสนุกกับเราด้วยแต่คิดในอีกแง่นึงหรือว่าเขาเหงา หรือว่าจริงๆแล้วพี่เฌอน่าจะเป็นบุคคลขี้เหงาแห่งปี ให้อันดับหนึ่งขี้เหงาแห่งหอ BNK48 จริง อ่ะเพราะอย่าง พี่เป้เนี่ยอ่ะอย่างพี่เป้เนี่ยจัดในไทป์คนไม่อยากสุงสิงกับใครก็คือ หายากมากที่พี่เป้จะลงมาข้างล่าง ถ้าได้นอนก็คือจะนอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะอย่างหนูก็จะเป็นประเภทที่ถ้าได้อยู่บนห้องก็ไม่อยากลงมาแล้วคือ ส่วนใหญ่คือที่ไปเจอพี่ๆเขาข้างล่างอะหน้าโซฟาอะไรเงี้ยคือก่อนจะขึ้นห้องเพราะว่าถ้าหนูได้ขึ้นห้องแล้วหนูก็จะไม่ลงมาแล้วเพราะหนูชอบอยู่ห้องคนเดียว ชอบอยู่ห้องคนเดียว อ่ะอย่างโมบายอย่างเงี้ยก็จะเป็นเด็กขี้เหงา ชวนไปกินข้าว อย่างพี่ผัก ก็จะเป็นเด็กขี้เหงาอีกคนนึงแต่เป็นเหงาเบาๆที่แบบว่าลงมาแล้วเจอเพื่อนใหม่ก็จะอยู่แต่ถ้าไม่เจอเพื่อนก็จะขึ้นอ่ะว่าซ่านแต่ของพี่เชอคือฉันจะลงมาอยู่ตรงนี้เท่านั้นและถ้าใครเดินมาเจอฉันฉันก็จะลากเขามานั่งคุยกับฉัน เขาเป็นคนขี้เหงา ฟันธง แน่นอน ทำไมทุกคนชอบถามเรื่องเวลาโกรธกับหนู เราเคยตอบไปกันหมดแล้วนะคะผมว่า ทุกคนโกรธนะกลัวหมดค่ะ นี่ค่ะผม ฝากบอกพี่เป้หน่อยว่าคิดถึงเฮ้ยเราไม่คิดถึงเราบ้างหรอเราพูดตรงๆนะเราอยู่ตรงนี้ทุกคนบอกคิดถึงเราสิบอกคิดถึงเรา This is my life เธอต้องไปชวนพี่เชอเล่น TikTok ก็ได้นะ แต่ว่า คือทุกคนขอพูดก่อนว่าคอนเทนต์อ่ะอย่างทุกคนอาจจะไม่รู้ว่า TikTok เนี่ยมันจะทำงานแบบไหนหนูขอเล่าก่อนสำหรับใครที่ไม่เล่น TikTok นะคะ TikTok เนี่ยมันจะทำงานแบบว่าคือถ้าเราเสพคอนเทนต์อะไรมากๆแบบเหมือนเราเลื่อนๆดูใช่ปะถ้าเราหยุดดูวิดีโอไหนนานๆหรือว่าเรากลับมาดูมันซ้ำหรือว่าเรากดหัวใจไว้มันก็จะจำไว้ว่าเราชอบคอนเทนต์ประมาณนี้เราชอบแฮชแท็กประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะในคลิปนั้นซึ่งมันจะทำให้หน้าไทม์ไลน์ของเราในวันต่อๆมามันก็จะเป็นคลิปในคอนเทนต์ที่เราชอบดูแล้วมันก็จะเป็นในคลิปคอนเทนต์เราอาจจะแทรกโฆษณานิดหน่อยเข้ามาซึ่ง คอนเทนต์ที่หนูดูอะ หายากมากที่จะ ไปชวนพี่เชิญมาเล่นด้วยได้พูดตรงนี้ คือยังไงดี ถ้าจะให้ชวนเล่นอ่ะหนูต้องไปหาคอนเทนต์ที่ ดีๆกว่านี้ <laughs> คอนเทนต์ที่หนูแต่ละอย่างคือหนูไปขายอะ สมาชิกที่หนูขายคอนเทนต์ใน TikTok ไปให้คือ แบมบูพี่น้ำหนึ่งมายูเนี่ยทุกคนดู3คนนี้แบมบูพี่น้ำหนึ่งมายูคือบุคคล3คนที่หนูไปขายคอนเทนต์ให้เขา นี่คือ คอนเทนต์ TikTok ที่อยู่หน้าไทม์ไลน์ของหนูมันจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเราจะไปบีบบังคับพี่เชยมาทำก็ไม่ได้เข้าใจไหม คิดถึงเอ๋ยว่าซ่านเธอบอกคิดถึงฉันแล้วไปฝึกงานเหงาไหมไม่เหงาค่ะเพราะว่าไปฝึกกับเพื่อนจ้า พูดเสียงเบาทำไม <laughs> เพราะว่ามันเป็นหอแล้วหอมันเสียงดังก็เลยไม่อยากพูดเสียงดัง
เพราะแม่เล่นเกมอยู่
เพราะว่าแม่เล่นเกมอยู่เดี๋ยวทำลายสมาธิแม่กำลังสร้างเมืองอยู่ทุกคน
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด